นี่เป็นไงเล่าโอ้โห มีก๊อปปี้ด้วยนะฮะโอ้โหก๊อปปี้กันเห็นเห็นเลยนะฮะ อย่างกับ write แผ่นซีดีเลย สแกนก็มีแฟกก็มี yes ไปสิ yes no โอเคเอาไม่มีไม่ได้ต่อนะฮะไม่ได้ต่อโทรศัพท์ โอเคไปสิ back ออกไปก่อน กลับกลับกลับ เซ็งเป็ดต้องกลับกลับกลับนะฮะ อ๋อมี ยู เอส บี port ด้วยเป็นไงเล่าอยู่ตรงนี้นี่เอง ว้าว อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ย ต่อสาย ยู เอส บี ได้ด้วย ตัวนี้ขยับไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ผมต่อ Wi-Fi นะฮะไว้กับเราเตอร์เลยนะฮะ แล้วก็ คือเวลาเราสั่งปริ้นเนี่ย ก็คือสั่ง คือเครือข่ายเนี่ยต่อเข้ากับเน็ตบ้านเลย ต่อเข้ากับเราเตอร์ที่บ้านก็คือเป็น Wi-Fi ที่บ้าน คือคอมพิวเตอร์ก็ต่อเข้ากับ เน็ตบ้านนะฮะ พอเราสั่งจากคอมปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าเราเตอร์ก่อน Wi-Fi เข้าเราเตอร์แล้วก็ สั่งออกที่ปริ้นเลยนะฮะ แล้ว เวลาเราสแกนเนี่ย ไม่ใช่ คือตัวนี้เป็นเลเซอร์นะฮะเป็นเลเซอร์ color นะฮะ ก็คือเป็นสีนะฮะเป็นเลเซอร์สีเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว inkjet เก่าเนี่ย เป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นหมึกน้ำนะฮะ หมึกน้ำจะมีปัญหานะฮะ ก็คือ อย่างแบบเนี้ย เห็นไหมฮะ นี่ คือเวลาชื่อที่อยู่เนี่ย เห็นไหมฮะมันโดนน้ำแล้วมันจะ มันจะเลอะเลือนนะฮะ แล้วก็ เวลาเราส่งจดหมายไปเนี่ย บางบางทีเขาจะใช้วิธีการเอาเอาเทปใสมาแปะนะฮะ แบบนี้นะฮะ เห็นเห็นเทปใสไหมฮะแน่แน่แน่ ก็คือ ตัวนี้เป็นหมึก เป็นหมึกอ่า หมึก inkjet นะฮะ แต่เอาเทปใสแปะแต่เวลาโดนไอน้ำเนี่ย หรือว่าส่งไปรษณีย์หน้าฝนเนี่ยเป็น เป็นไอน้ำที่แบบเขาเรียกว่า ก็คือ ไอน้ำ ชุ่มชื้นนะฮะ พอมันมาโดนกล่องไอโดนตัวหนังสือเนี่ย มันก็จะลบแบบนี้เลยนะฮะ นี่ บางครั้งเราส่งแบบเวลาขายขายของในเว็บนอกนะฮะ เป็นเว็บ eBay เว็บ Amazon เว็บ Etsy นะฮะ ถ้าตัวหนังสือมันลบที่อยู่มันลบเนี่ย เสร็จเลยนะฮะ ส่งของไม่ถึงลูกค้า นะฮะ แล้วก็ ทำให้เสียหายครับอีก คือ inkjet ก็ดีนะฮะ ดีหมึกคือหมึกถูกนะฮะ แต่ว่าไม่ดีเวลาเราส่งของต่างประเทศ นะฮะ อย่างตัวนี้เขาเป็นเลเซอร์นะฮะ อันนี้ซื้อมาจากเว็บ eBay นะฮะ เขาแปะเขาไม่มีเขาไม่เขาไม่ต้องมีพลาสติก แปะด้านหน้าเลยนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็ซื้อมาจากเว็บ eBay นะฮะ แบบเนี้ย ก็คือเขาใช้เลเซอร์ปรินเตอร์มา ปรินเตอร์ใส่สติกเกอร์นะฮะ ก็คือแปะมาเลยเนี่ย ตรงนี้แกะแกะไม่ออก อันนี้เป็นดินสอนะฮะ ดินสอมีไส้แบบไส้สีเลยนะฮะ โอ้สวยงาม ไส้ของเขานี่สวยเลย เดี๋ยวไปไหนแล้วล่ะ อ๋ออยู่นี่ คือตัวของเนื้อ เนื้ออะไรอะเขาเรียก เปลือกมันนะฮะ จะเป็นสี เป็นสีลุ้งเลยนะฮะ ก็เลยสั่งในเว็บ eBay มานะฮะ ตัวของ เนี่ยที่เขาปริ้นมาเนี่ย เวลาเว็บ eBay เขาให้บาร์โค้ดออกมาเนี่ยเราก็ปริ้นเอามาแปะที่ซองไปรษณีย์ นะฮะ แล้วก็ คือถ้าไม่เป็นเลเซอร์เนี่ย เป็น inkjet เนี่ย ถ้าส่งข้ามประเทศเนี่ย โอกาสที่มัน ที่มันจะเลอะเลือนก็มีนะฮะ แบบนี้ ก็เลยเลือกเลเซอร์มานะฮะ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ ตัวนี้ปริ้นผ่านมือถือได้นะฮะ เป็นแอปของอ่า HP Smart นะฮะ ก็ปริ้นได้ แล้วก็ ใช้ Wi-Fi นะฮะล้วนเลย อันนี้แตะปุ๊บ เป็นทัชสกรีนนะฮะ เป็นเหมือนมือถือเรานี่แหละ ก็เลย ใช้งานง่ายนะฮะ อย่างเรา Copy อย่างเงี้ย ก็ Copy ได้เลย สมมุติตัวเนี้ยผม ผมมีตัวปูยอนะฮะ ปูยอรสปูอัด เอ้ย อันนี้มันเป็นปูยอยักษ์นะฮะ เป็นปูยอยักษ์นะฮะ ก็เราก็เอาตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โคตรไฮเทค เราก็วางไปเลยนะฮะ ตรงนี้ผมยังไม่รู้นะฮะ ด้านด้านบนหรือด้านล่าง ต้องดูตัวนี้ อ๋อ มีมีขอบอันนี้ไง นี่ เอ สี่ อยู่ตรงนี้ นะฮะ เอ สี่ ก็นะฮะ แล้วก็ ผมเอาตรงกลางเลยแล้วกัน แน่ เป็นไงล่ะ วาง ปั๊บ เดี๋ยวดูก่อน มันมันอยู่ตรงกลางไหม ชุบ อ่าวางลงไปปุ๊บ แตะ อ๋อ อย่างกับมือถือยังไงอย่างนั้น ติดสิ โชว์ก็เกือบนึกว่าจะไม่โปรซะแล้วนะฮะ ก็ลุยเข้าไปเลยนะฮะ Copy นะฮะ นี่เป็นไง โอ้โห มี อันนี้อะไรหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม สัญญาณเน็ตไปไหนหมด มันมีหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม บวกไปสิ อันนี้อะไร ความเข้มใช่ไหม อยู่ตรงกลาง อ๋อ อันนี้จำนวนแผ่นหรือเปล่า อันนี้ color ผมไม่เอานะ setting setting ได้อะไรมั่ง number อะไรไม่มี ไม่รู้จัก back กลับไปก่อน อันนี้สองแผ่นมั้งฮะ เดี๋ยวลองไปก่อนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นความเข้มนะฮะ เดี๋ยวลองไปก่อนสอง step แล้วก็ black นะฮะ black ก็คือ black ดำนะ <laughs> อันนี้ color อ้าวลุยไปเลยสองแผ่นนะฮะ อันนี้ปริ้นผ่าน Wi-Fi นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือ Copy ก็คือไม่ไม่เกี่ยวกับเน็ตละ นี่ว้าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ปูยอยักษ์นะฮะ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้แผ่นหนึ่งฮ่าฮ่าเป็นไง เรียบร้อย อันนี้เป็นขาวดำนะฮะ สั่งให้เขาเป็นขาวดำ ถ้าเป็นสีบ่อยๆ เราก็ ไม่ไม่ไม่มีเงินซื้อสีนะฮะ ไม่มีเงินซื้อหมึกผงสีนะฮะ นี่เป็นไง ฮ่าฮ่า ถ้าอันนี้หายไป หรืออันนี้ อ่าหมึกมันเลอะเลือนนะฮะ เราก็ถ่ายเอกสารไว้นะฮะ เป็นเลเซอร์ด้วยนะฮะ แล้วเวลาโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ย ตัวเลเซอร์นี่ ไม่มีผลนะฮะ ไม่ทำให้ ไม่ทำให้หมึกละลายได้นะฮะ ตัวนี้ดีมาก <laughs> แล้วก็ ต่อไป ทำอะไรดี อ๋อ ว่าจะปริ้นผ่าน ปริ้นผ่าน อ่า โอ้ย ดับเองได้ด้วยนะฮะ ก็คือเขาจะ เขาเรียก sleep อ่ะ ก็คือพักหน้าจอ นะฮะ แต่เราไปแตะที่ตัวเนี้ย ก็คือใช้ได้เลย น่ะ เห็นไหมฮะ ยู เอส บี port ก็มีนะฮะ เวลาเราทำสินค้าขึ้นมาชนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ย อย่างอย่างเงี้ย เราใส่น้ำพริก น้ำพริกกากหมูนะฮะ อันนี้น้ำพริกนรกนะฮะ โคตรนรกเลยนะฮะ ร้อนมากนะ สมมุติ product เรามีนะฮะ นี่นะฮะ มี product แบบเนี้ยล้นๆแบบเนี้ยนะฮะ อันนี้เป็นของเขานะ คือคือเราเป็นลูกค้าเขา เนี่ย product ล้นๆอย่างเงี้ย แล้วเราขายใน Facebook อ่ะ อันนี้ผมเป็นลูกค้าเขานะ แล้วเราไม่ติดยี่ห้อติดโลโก้อะไรเลยเนี่ย มันก็จะขายไม่ออกนะฮะ นี่โลโก้นะฮะ เราติดโลโก้เข้าไปปั๊บ โอ้ยมีแบรนด์เนมนะฮะ ปั๊บ เป็นไง โอ้เลิศหรู มีที่มาที่ไปนะฮะ มีพงศาวดาร เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คือตัวเนี้ย คือเครื่องเลเซอร์เนี่ย เลเซอร์ Color Jet เนี่ย สามารถ print print ตัวโลโก้ได้นะฮะ แต่เวลานั้นเราต้องตัดเองนะ เราต้องตัดติ๊กเกอร์เองนะฮะ เราต้องเอากรรไกรตัดเองนะฮะ เพราะว่าเครื่องเครื่องตัด เครื่องตัดอ่าตัดติ๊กเกอร์ผมไม่มีนะฮะ มีแต่เครื่องปริ้นเลเซอร์ inkjet เอ้ยเลเซอร์เลเซอร์สีนะฮะ เนี่ยเป็นไง พอแปะดูดีมีราคาเลยนะฮะ อันนี้ร้อยห้าสิบอุ้ยแพงไป เอาไปสักแปดสิบบาทแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ คือพอ พอตัวโลโก้แปะเข้าไปเนี่ย มันก็จะดูมีราคาเลยนะฮะ ก็ใช้เครื่องนี้ปริ้นออกมาได้นะฮะ ก็ปริ้นออกมาได้ประมาณ คือในใน ในตัวของแผ่นติ๊กเกอร์เนี่ย ที่เราซื้อมาเนี่ย มันก็จะได้หลายดวงนะฮะ เราก็ใช้ Photoshop หรือว่าใช้ อ่าอะไรอะใช้ ใช้ Excel ใช้ Power ไอใช้ Word นะฮะ คือเรามีตาแบบเนี้ย แล้วก็ปริ้นออกมาได้นะฮะ ใช้ Word ปริ้นออกมา แล้วก็กรรไกรตัดนะฮะ คือตัวของตัดติ๊กเกอร์ยังไม่ได้ซื้อมานะฮะ ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อน ใช้มือตัดไปก่อนได้นะฮะ ก็เลยเป็นเครื่องตัวนี้นะฮะ all in one นะฮะ โอ้ย ตัดติ๊กเกอร์นะฮะ ก็ตัวนี้ตัดมือนะฮะ ตัวนี้ตัดติ๊กเกอร์ได้ ก็ปริ้นออกมาเป็นเป็นฟอนต์นะฮะ ออกมาจาก Word แล้วก็มาแปะตัวติ๊กเกอร์ แล้วก็มีดตัดนะฮะ ได้ เช่นเดียวกัน อ๋อ ฉลุไม้ก็ได้นะ ฉลุไม้แบบนี้นะฮะ เอาติ๊กเกอร์ไปแปะแล้วก็ฉลุนะฮะ สบายมาก ตัวของ ด้านบนนะฮะ ก็จะสามารถสไลด์ได้ด้วยนะฮะ ปริ้นออกมาวางแผ่นตรงเนี้ย เราไม่วางข้างล่างหรอกวางข้างบนไปเลย แบบกระดาษมันเยอะฮะ หลายๆหลายๆแผ่นเข้ามันก็ลำบากนะฮะเสียเวลาใช้ตัวนี้เลย ว้าวเข้าไป เรียบร้อย ก็ โดยรวมนะฮะดีตัวนี้เพราะว่ามัน มันเป็นเลเซอร์นะฮะแต่ว่าหมึกก็แพงนิดหนึ่งพยายามจะไม่ใช้สีนะฮะถ้าลูกค้าไม่สั่งสีนะฮะ ก็พยายามที่จะใช้เป็นขาวดำล้วนๆนะฮะ ยู เอส บี port ก็ต่อได้นี่ สั่งปริ้นจากมือถือเราก็ได้ นะฮะ วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจก็กดไลค์ด้วยล่ะวันนี้